จากวิสัยทัศน์ empowerliving นะครับเพื่อเป็นการส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดีที่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ วันนี้นะครับเราก็เปิดตัวโครงการนำร่องนะครับ AP Save Life Protect People นะครับ AP Save ชีวิต Save สังคม เป็นการเข้าไปช่วยเหลือชุมชนอยู่ในพื้นที่เสี่ยง 10 พื้นที่ที่เรายังเล็งเห็นว่ายังมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ถูกมองข้ามไปนะครับ โดยครั้งนี้เองเนี่ยเราได้มองถึงพระสงฆ์นะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงที่ไม่สามารถออกบิณฑบาตได้นะครับ โดยโครงการนำร่องครั้งนี้เราจะเข้าไปที่ 9 วัดกับ 1 โรงพยาบาลสงฆ์ครับ และในโอกาสนี้เองเนี่ยนะครับเราก็ต่อยอดความช่วยเหลือไปถึง SME โดยที่ครั้งนี้เองเนี่ยเราได้ร่วมมือกับ Happy Grocer และบุญนำพานะครับ โดยที่ Happy Grocer เนี่ยเป็น SME ที่ช่วยเหลือสังคมนะครับ โดยการนำของจากเกษตรกรนะครับ แล้วก็ผู้ผลิตรายย่อยถวายให้กับพระนะครับ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็คือบุญนำพานะครับที่จะทำอาหารกล่องเพื่อไปถวายเพลให้กับวัดต่างๆ ที่เรากำลังจะเข้าไปครับ
สวัสดีครับ ผมสรสิทธิ์เนตรนินนะครับ ผู้ก่อตั้งบริษัทบุญนำพาประเทศไทยจำกัดนะครับ เราก็เป็นตัวแทนไปถวายเพลพระตามวัดต่างๆ ให้ แล้วมีการนำ box set อาหารไปถวายพระตามพื้นที่ต่างๆ ที่ไม่สามารถบิณฑบาตได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมนะคะ
สวัสดีค่ะ มุกค่ะ
เรามาจาก Happy Grocers ค่ะ
สำหรับแคมเปญวันนี้นะคะ ทาง Happy Grocer ได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง AP ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Save Life Protect People AP ได้เล็งเห็นว่ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับของตัวโควิด -19 เนี่ยก็เป็นกลุ่มของพระสงฆ์ที่ไม่สามารถไปบิณฑบาตได้
กิจกรรมครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นการที่ทำให้เราได้ส่งต่ออาหารที่มีคุณภาพเนาะแล้วก็เป็นการทำบุญกับวัด 10 วัดในทั่วกรุงเทพเป็นการเพิ่มช่องทางการขายหรือว่าโอกาสทางตลาดให้กับเกษตรกรที่เราทำงานด้วยเหมือนกัน
ในช่วงที่การเกิดโรคระบาดโควิด -19 เมื่อไม่ได้ออกรับบิณฑบาตก็จำเป็นจะต้องทำครัวเองที่วัดโมลีโลกยาราม ข้าวปลาอาหารที่ญาติโยมได้มาถวายไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะให้ไปบิณฑบาตตามสถานที่ต่างๆ มาเก็บไว้ในกองคลังของเรา ตอนนี้ก็แทบจะหมดเนาะแต่ก็ยังมีญาติโยมเอามาถวายเพิ่มเติมเหมือนอย่างบริษัท AP เหมือนอย่างวันนี้นะครับที่ได้นำภัตตาหารหวานข้าวทั้งของสดทั้งของแห้งมาถวายไว้ทำเพิ่มเติม
ในโอกาสวันนี้สำหรับ AP Thailand ที่นำวัตถุดิบนะสิ่งของอุปกรณ์ในการทำครัวต่างๆ มาถวายที่วัดสุทธิวรารามเป็นจำนวนมากทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกัน ขออนุโมทนากับ AP Thailand อีกครั้งหนึ่งนะขอเจริญพร
โควิด -19 ในรอบ 3 นี้นำความทุกข์ยากให้เกิดขึ้นแก่ประชาชน ในแง่ของการบิณฑบาตนี่ก็ไม่สะดวกอย่างเดิม แต่ว่าก็มีญาติโยมผู้มีน้ำใจขออนุโมทนาสาธุการบริษัท AP Thailand ได้ทำหน้าที่ของความเป็นพุทธมามกชนคือเกื้อกูลพระ
ณเวลานี้นะคะเราก็ได้มามอบอาหารสด แล้วก็รวมทั้งอาหารแห้ง แอลกอฮอล์เจลมอบให้กับที่โรงพยาบาลสงฆ์นี้นะคะสำหรับโปรเจกต์ Save Life Protect People ของเรานี่นะคะ เราก็อยากจะช่วยเหลือนะคะ ทั้งในรายบุคคลและก็ต่อสังคมค่ะ เพื่อเราจะส่งเสริมให้ทุกคนก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณ AP Thailand นะคะ ที่เห็นความสำคัญของ SME อย่างเรา แล้วให้โอกาสเราได้มาทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาร่วมโปรเจกต์ Save Life Protect People ของ AP นะครับเป็นโอกาสดีนะครับที่ทุกคนได้มาร่วมบุญกันในครั้งนี้นะครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆครับ
และในโอกาสนี้เองนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับที่สามารถที่จะช่วยเหลือคนที่ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ และยังถูกมองข้ามไปตามกำลังที่ตัวเองจะมีนะครับเพื่อที่เราจะก้าวข้ามวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยครับ